สวัสดีครับพบกับ Channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับมี Zoids มาให้ดูนะครับชื่อ KNUCKLE KONG นะครับรหัส ZW10 นะครับเป็นงาน TAKARA TOMY นะครับพอดีช่วงนี้นะครับกระแสหนัง Godzilla vs Kong นะครับหรือว่า Kong vs Godzilla เนี่ยแหละนะครับคือเข้ามาแล้วก็มีคนไปถามที่เพจว่ามันมีของเล่นอะไรที่มันแบบน่าสนใจไหมนะครับก็เมื่อก่อนช่องเคยรีวิวเป็นงาน soft ไปมันก็ขยับไม่ได้มันก็ตั้งโชว์เฉยๆใช่ไหมพอดีตัวนี้ผมนึกออกนะครับมันเป็นงานที่มันสามารถขยับได้นะครับใส่ถ่านประกอบได้ทำสีได้ด้วยนะครับแล้วพอดีช่วงนี้นะครับทาง kctoy เนี่ยนะครับเขาลดราคาครึ่งหนึ่งนะครับตอนออกใหม่ๆเนี่ยราคามา 1,000 นิดๆอ่ะนะฮะตอนนี้ลด 50% เหลือ 500 กว่าบาทเองนะครับลูกเล่นของมันก็น่าสนใจนะครับประกอบทำสีเล่นเองได้นะครับมีใส่ถ่านสามารถเดินได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมีเป็นแจกของด้วยแค่1ชิ้นนะครับเป็นการสุ่มเอานะครับใครตอบแบบตอบเป็นร้อยเป็นพันคนก็เอาแค่1คนที่จะได้เป็นการจับฉลากนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ากติกาคืออะไรก็จะให้เป็นตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์รวมร่างนะครับมี 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวรวมร่างเป็นตัวเดียวของค่ายโทบอทนะครับตัวนี้นะครับ kctoy เขาให้มาสนับสนุนนะฮะเปิดกล่องมานะครับจะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับก็จะมีเป็นคู่มือการประกอบนะครับแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าประกอบไม่ได้นะคู่มือดูง่ายนะครับเด็กๆเล่นได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีเป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนนะครับใส่ถ่านเข้าไปแล้วก็จะเป็นมอเตอร์หมุนมีคนถามว่าเปลี่ยนมอเตอร์รถแดดอะรถไอ้ทามิยามาใส่ได้ไหมจะแรงขึ้นไหมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลองนะครับแล้วก็จะมีเป็นถุงสำหรับใส่เป็นอุปกรณ์นะครับเป็นถุง A ถุง B ถุง S นะครับถุง S เนี่ยเป็นพวกข้อต่อนะครับข้อต่อของตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเฟืองต่างๆนะครับถุง B นี่จะเป็นคล้ายๆ part body เขาข้างนอกที่เป็นสีดำโทนดำของตัวหุ่นนะครับอีกถุงหนึ่งถุง A นะครับเป็นโครงเลยนะครับเป็นโครงซะส่วนใหญ่นะครับนี่นะครับสำหรับตัวมอเตอร์นะครับตัวนี้นะครับใช้เป็นถ่าน 3A นะครับ1ก้อนเท่านั้นนะครับแล้วก็ลองใส่ถ่านดูก่อนแล้วก็ปิดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ลองเปิดสวิตช์นะครับว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับนี่นะครับก็เป็นการทำงานที่ใช้ได้นะครับก็ไม่ได้เสียนะครับก่อนที่จะประกอบควรลองมอเตอร์ก่อนนะครับแยกชิ้นส่วนออกมาได้ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครจะทำสีนะตัวนี้ควรที่จะต้องล้างก่อนนะครับล้างทำความสะอาดก่อนใช้น้ำยาล้างจานนะครับล้างคราบมันออกก่อนหรือว่าจริงๆแล้วเอาชัวร์ๆเลยคือเอากระดาษทรายขัดก่อนเบอร์ละเอียดนะครับเพราะว่าพื้นผิวของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความลื่นนะครับความลื่นความมันเลยมันน่าจะมีการเคลือบอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับทุกชิ้นเลยนะครับถ้าเกิดจะทำสีนะครับอย่าทำสีเพียวๆแบบนี้นะครับคือต้องเอาไปล้างก่อนนะครับแต่ว่าผมก็อยากทำสีก็แหละแต่เวลาไม่มีนะครับก็เลยประกอบดิบไปก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับได้แบบนี้นะครับก็เป็นสีของพลาสติกเลยนะครับในส่วนของสีดำนะครับในส่วนของสีโครงเนี่ยก็เป็นสีออกเป็นเทาๆหน่อยแต่ตัวนี้ผมคิดว่าถ้าทำสีน่าจะขึ้นเลยแหละนะครับเพราะว่า detail มันค่อนข้างจะมาเยอะนะครับมาเต็มมากนะครับในส่วนตาส่วนอะไรสีแดงอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจริงๆผมอยากให้มันจริงๆมันน่าจะมีแบบเกาะตรงแขนอีกสักนิดนึงนะเกาะตรงขาเพิ่มอีกสักนิดนึงเพิ่มความบึกบึนเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับติด part เสริมได้นะครับ part เสริมเป็นพวกอาวุธอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะลองหามาติดดูนะครับแต่เดี๋ยวเบื้องต้นลองดูประมาณนี้ก่อนนะครับเรื่องทำสีเนี่ยเห็นแล้วแบบเห็นตัวแล้วอยากทำมากนะครับเพราะ detail มันมาแบบสวยอะนะครับนี่นะครับเดี๋ยวลองเปิดเดินดูนะฮะ สำหรับความสูงของตัวนี้นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณนะครับ12 เซน 12-13 เซนไม่เกินนี้นะครับถ้าเป็นท่ายืนแบบนี้นะครับความสูงจะอยู่ที่ประมาณนะครับ19 เซนได้นะครับโดยประมาณนะครับถ้าเทียบความสูงกับตัว Zero Grizis นะครับตัวประมาณสูงประมาณครึ่งตัวนะครับตัวนี้ตีซะว่าเป็นคิงคองแล้วกันเป็นคองนะครับตัวนี้เป็นก็อดซิลล่านะครับก็เอามาเล่นด้วยกันได้แต่ว่าค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ฐานก้อนเดียวนะครับตัวนี้ฐาน2ก้อนนะครับความแรงมันจะต่างกันถ้าเกิดเอามาเล่นด้วยกันเนี่ยนะครับก็เคยเห็นใช่ไหมเวลาคนก็มาเล่นด้วยกันเขาจะเอาดึงนะครับแข่งกันเอาตัวนี้เดินไปอีกทางตัวอีกตัวเดินไปอีกทางหนึ่งก็แข่งกันว่าใครดึงชนะแต่ตัวเนี้ยแพ้เห็นเพราะว่าฐานก้อนเดียวตัวนี้ฐาน2ก้อนนะครับช่วงสุดท้ายนะครับสรุปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่หาของเล่นนะครับหาพวกหุ่นยนต์ที่มันแนวแนว Godzilla vs Kong หรือว่า Kong vs Godzilla เนี่ยหนังเนี่ยกระแสหนังมันกำลังมานะครับก็หุ่นตัวนี้แหละผมแนะนำนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่ากอริลลาหรือคิงคองกันแน่นะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงกันเล่นถูไถไปสู้กับก็อดซิลล่าได้นะครับก็มันสวยนะครับก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับบางคนอาจจะไปทำสีเพิ่มนะทำเป็นสีดำเงานะครับสีโครงเนี่ยทำเป็นสีบรอนซ์อะไรพวกนี้แล้วแต่เลยแต่ว่ามันทำสีขึ้นเท่าที่ผมดูทำสีและสวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่า detail เขามีความเป็นหุ่นยนต์ modern นะครับแล้วก็เป็นหุ่นยนต์จริงๆอ่ะเป็นหุ่นยนต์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 อะไรประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่หุ่นแบบที่มันดูดีไซน์ออกมาแบบไม่สมเป็นหุ่นยนต์อะไรเงี้ยคือตัวนี้ดีไซน์ดีนะครับทำสีเพิ่มสวยแน่นอนนะฮะก็ลองไปหากันดูนะครับตัวนี้นะครับอ่ะนะครับมาถึงวิธีการร่วมสนุกกันนะครับตัวนี้นะครับคือของรางวัลนะครับวิธีการร่วมสนุกก็คือนะครับโพสต์คลิปนี้นะครับที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับถ้าเด็กๆไม่มี Facebook ให้คุณพ่อคุณแม่โพสต์ได้อนุญาตตั้งเป็นสาธารณะนะครับผมจะได้เห็นผมจะเอา Facebook ส่วนตัวผมเนี่ยเข้าไปดูนะครับวิธีการโพสต์ก็คือโพสต์คลิปนะครับโพสต์คลิปนี้ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับคลิปซอยคิงคองนี่แหละนะครับโพสต์แล้วก็ตั้ง status อะไรก็ได้ยิ่ง status ดีผมยิ่งถูกใจผมยิ่งแบบเห็นง่ายนะครับก็แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กเป็น kctoy เป็น Tobot เป็นซอยนะครับต้องมีแฮชแท็กนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าติดแฮชแท็ก3คำคืออะไรนะครับแล้วก็เอาชื่อ Facebook ของตัวเองเนี่ยมาโพสต์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ใน YouTube นะครับผมจะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้โพสต์แล้วนะครับก็จะเข้ามาดูที่ Facebook ส่วนตัวคนที่โพสต์นะครับอ๋อมีการโพสต์แล้วผมก็จะเก็บชื่อไปแล้วก็ไปจับรางวัลนะครับจับรางวัลแค่รางวัลเดียวนะครับนะตอนนี้นะครับถ้ากระแสตอบรับดีอาจจะมีรางวัลเพิ่มหรือต่อต่อไปอาจจะมีรางวัลอีกเรื่อยๆนะครับเป็นรางวัลเป็นซอยเป็นโทบอทแล้วแต่นะครับก็ทำตามกติกาให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ใครได้ไปก็รับรางวัลไปนะครับแค่1คนเท่านั้นนะครับสิทธิ์ขาดอยู่ที่ผมนะครับบางทีเนี่ยตั้ง status แบบโดนเลยนะครับไม่ต้องจับรางวัลเลยเห็นแล้วโดนเลยโอ้โห status นี่มันแบบคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ไปเลยนะอย่างนั้นก็ได้ไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆคือจับฉลากก่อนนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับโอเคนะครับใครอยากได้นะครับจัดไปนะครับตัวนี้บอกวิธีแล้วนะครับทำตามกติกานะครับก็รอลุ้นกันละกัน1รางวัลนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ